สวัสดีครับ พูดถึงความสัมพันธ์ไทยจีน หลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องเศรษฐกิจ การค้า การลงทุนใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่ามีอีกมิติหนึ่งที่ลึกซึ้งและสำคัญมากๆ นั่นก็คือบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมสองแผ่นดินนี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าทึ่งเลยครับ และสายใยที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่ได้เพิ่งจะมามีกันตอนนี้นะครับ แต่ว่ามันยังลากลึกไปไกลมาก คือย้อนกลับไปได้เป็นพันปีเลยทีเดียว เป็นเรื่องราวที่เก่าแก่กว่าการทูตในยุคปัจจุบันเยอะมากครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงดูกันไปทีละประเด็นเลยครับ ตั้งแต่รากฐานในสมัยโบราณ บทบาทของราชวงศ์ที่เปรียบเสมือนสะพานเชื่อม ความร่วมมือต่างๆ ในปัจจุบัน เรื่องเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ไปจนถึงภาพอนาคตที่เราจะก้าวด้วยกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย คือรากฐานความสัมพันธ์ในสมัยโบราณ ที่มาของคำว่า จีนไทย ใช่อื่นไกล พี่น้องกัน มันเริ่มมาจากตรงไหน เราไปดูกันครับ คือถ้าเราย้อนไปดูบันทึกทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีร่องรอยมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเลยทีเดียว แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ อย่างในสมัยสุโขทัยก็มีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทำเครื่องปั้นดินเผากัน แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือการอพยพของชาวจีนที่เข้ามาในบ้านเราหลายระลอก จนกลมกลืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไปแล้ว เนี่ยแหละครับคือที่มาที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันแน่นแฟ้นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ทีนี้พอเข้าสู่ยุคใหม่ โดยเฉพาะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหลังสงครามเย็น สถาบันพระมหากษัตริย์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆครับ เป็นเหมือนกับสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ของสองชาติให้กลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง บทบาทนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนั้น มรวคึกฤทธิ์ปราโมชนายกของเราได้จับมือกับนายกโจเอินไหลของจีน เพื่อสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่เลยนะครับ แม้ว่าในตอนนั้นเราจะมีระบบการเมืองการปกครองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงปีนะครับ ก็มีภาพที่สำคัญมากๆเกิดขึ้น นั่นคือตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงรับสารตราตั้งจากเอกอัครราชทูตจีนคนแรกด้วยพระองค์เองเลย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากแค่ไหน เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสายสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นี้จริง ๆ ครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ อีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์เลยก็คือการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เติ้งเสี่ยวผิงผู้นำคนสำคัญของจีนเข้าเฝ้า การพบปะในระดับสูงสุดแบบนี้แหละครับ ที่มันสำคัญสุดๆ ในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ซึ่งสิ่งนี้เองที่กลายเป็นรากฐานที่ช่วยเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคเราไปเลย จากที่เคยเป็นสนามรบในยุคสงครามเย็น ก็ค่อยๆ กลายมาเป็นตลาดการค้าที่คึกคักในเวลาต่อมาครับ
แล้วถ้าจะพูดถึงสะพานเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีนแล้วล่ะก็ จะขาดพระองค์นี้ไปไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี้ ห้าสิบ บวก มันคืออะไร นี่คือจำนวนครั้งที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศจีนครับ ห้าสิบ กว่าครั้งไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงสายใยที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ คือนอกจากการเสด็จเยือนที่บ่อยมากๆแล้ว พระองค์ยังทรงศึกษาภาษาและวัฒนธรรมจีนอย่างจริงจังถึงขั้นที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งเลยทีเดียว จนรัฐบาลจีนได้ทูลเกล้าถวาย พระสมัญญานาม ให้พระองค์เป็นทูตสันถวไมตรีไทยจีนอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็เหมาะสมมากๆเลยครับ บทบาทการทูตโดยสถาบันนี้ก็ยังคงสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงการประชุมเอเปก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ได้ส่งต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าสายสัมพันธ์ในระดับสูงสุดนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างมั่นคง
จากทั้งหมดที่เล่ามาจะเห็นเลยนะครับว่า ความไว้วางใจที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงวางรากฐานไว้นี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันเติบโต จนกลายมาเป็นความร่วมมือที่รอบด้านมากๆในทุกวันนี้
และสถานะอย่างเป็นทางการในปัจจุบันของเราคืออะไร ก็คือหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านครับ ซึ่งเรายกระดับความสัมพันธ์กันมาถึงจุดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว พูดง่ายๆก็คือเราเป็น partner กันในทุกๆ เรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมือง ความมั่นคง หรือเศรษฐกิจ เรียกว่าครบทุกมิติเลย พอพูดถึงความมั่นคง ความร่วมมือของเรามี สอง ด้านหลักๆ เลยครับ ด้านแรกก็คือแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดี อย่างการซ้อมรบร่วมกัน แต่อีกด้านที่สำคัญมากๆ ในโลกยุคนี้ ก็คือการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่มันไม่มีพรมแดน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องก่อการร้าย อาชญากรรมไซเบอร์ หรือการค้ามนุษย์ เรื่องพวกนี้ประเทศเดียวแก้ไม่ได้ครับ ต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เอาละครับ จากเรื่องความมั่นคง เรามาดูเรื่องปากท้องกันบ้าง ซึ่งก็คือหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์เลย นั่นก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ตัวเลขต่างๆ ที่ขับเคลื่อนความมั่งคั่งของทั้งสองประเทศครับ
ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของเราสำคัญแค่ไหน คำตอบง่ายๆที่ชัดที่สุดเลยก็คือ จีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยครับ อันดับหนึ่งเลยนะ
แล้วไม่ได้เป็นแค่อันดับหนึ่งธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นอันดับหนึ่งมา สิบเอ็ด ปีติดต่อกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาเลย ซึ่งมันบอกอะไร มันบอกถึงความสม่ำเสมอ ความมีเสถียรภาพ และความสำคัญมากๆของการค้าขายระหว่างเราครับ
แล้วสเกลความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของเรามันใหญ่ขนาดไหน ลองดูตัวเลขพวกนี้สิครับ มูลค่าการค้ารวมในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสูงถึง เก้าหมื่น กว่าล้านดอลลาร์ ส่วนการลงทุนจากจีนก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาท และที่สำคัญคือภาคการท่องเที่ยว แค่ เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวจีนก็เข้ามาบ้านเราเกิน สี่ ล้านคนไปแล้ว เรียกว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆในทุกมิติเลยครับ
อีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือรถไฟความเร็วสูงไทยจีนครับ ตอนนี้เฟสแรกกรุงเทพโคราชก็กำลังสร้างกันอยู่ แล้วก็จะต่อไปเฟสสองที่โคราชหนองคาย แต่ภาพใหญ่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เป้าหมายสูงสุดคือการเชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีน เพื่อให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายคมนาคมของทั้งภูมิภาค เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากครับ โอเคครับ นอกจากเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องเศรษฐกิจแล้ว อีกรากฐานหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย และสำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของคนครับ การแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมและวิชาการนี่แหละ ที่ช่วยถักทอสายใยของเราให้มันเหนียวแน่นขึ้นไปอีก แล้วความร่วมมือด้านนี้ก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ ลองดูสิครับ ประเทศไทยเรามีสถาบันขงจื่อตั้ง สิบหก แห่ง นักศึกษาจีนก็มาเรียนบ้านเราเยอะที่สุด เป็นอันดับหนึ่งของนักศึกษาต่างชาติเลย แล้วศูนย์วัฒนธรรมจีนแห่งแรกในอาเซียน ก็มาตั้งที่บ้านเรานี่แหละครับ และที่พิเศษมากๆ ก็คือบทบาทของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ที่ทรงใช้ดนตรีกู่เจิ้งเป็นสื่อกลางเชื่อมวัฒนธรรม เป็นอะไรที่งดงามมากครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เรามองย้อนอดีตไปแล้ว ดูปัจจุบันกันแล้ว ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าวิสัยทัศน์ร่วมกันของไทยกับจีนในอนาคต คืออะไร เป้าหมายใหญ่ที่ผู้นำของทั้งสองประเทศตกลงร่วมกันไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือ การสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันครับ คำนี้ความหมายมันลึกซึ้งนะครับ มันคือวิสัยทัศน์ที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงขึ้น มั่งคั่งขึ้น และยั่งยืนมากขึ้นไปพร้อม ๆ กันทั้งสองประเทศ และเมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เป็นพันปี ความร่วมมือที่ครอบคลุมทุกมิติในปัจจุบัน ไปจนถึงวิสัยทัศน์แห่งอนาคต มันก็ชวนให้เราต้องขบคิดต่อจริง ๆ ครับว่าอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า ความสัมพันธ์ที่ทั้งลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี้ จะนำพาประเทศไทยและภูมิภาคของเราไปสู่จุดไหนกันแน่